น้ำจืดกลายเป็นน้ำหวานเลยค่ะ เมื่อพ่อเลี้ยงเคนธีรเดชโชว์สวีทสถานทรวง พานางเอกน้ำตาลพิจักขณาไปลงเอยแบบเชื่อมสุดๆ ที่น้ำตกหมอกฟ้าจังหวัดเชียงใหม่ โดยพ่อเลี้ยงปัดอยากพารจนาไฉนไปเที่ยว เลยจูงมือประคองกอดเดินตามโขดหินแบบแนบชิด แถมพ่อเลี้ยงยังถอดเสื้อโชว์ซิกแพคกล้ามขาวจั๊วให้คุณเพื่อนนวดจับเส้น เรียกเรตติ้งสาวน้ำตาลเขินเกินบทเพราะพี่เคนสบตาซึ้ง ชวนใจสั่นตลอด โดยเฉพาะตอนจ้องตาซึ้งทะลุไปถึงขั้วหัวใจเรียกว่าถ้าจิตไม่แข็งจริง จ้องตาพี่เคนแบบนี้นางเอกน้องใหม่ต้องเป็นลมหมดสภาพไปเลยทีเดียว แต่งานนี้ขณะที่บรรยากาศกำลังชวนฟิน สาวน้ำตาลเกิดอินจัด หลุดพูดภาษาเหนือออกมาเต็มๆทำเอาขั้นเทพอย่างพี่เคนหลุดฮากากแฟนๆตามไปดูความหวานกันต่อได้ในจอวันจันทร์อังคารนี้ค่ะ
โอ้ยวิวดีมากเลยครับ มันสดชื่นเลย แต่ว่าตอนนี้ <laughs> พอเวลาเล่นแล้วเผลอๆจะมีปากอย่างนี้นิดนึง
หนาวค่ะ แต่คงไม่เท่าพี่เคนเพราะว่าพี่เคนนี่ต้องลงไปนอนเลยตรงแอ่งก็เป็นฉากหวานๆอีกฉากหนึ่งฉากโรแมนติกท่ามกลางบรรยากาศสวยงามใช่